เกาะ คางเราเว้ย
เกียร์เหรอ
เออผมก็มือปัด คั่วกบให้มันสุกก่อน สักหน่อย อืม มันก็เพื่อนเจอแล้วกิน คั่วให้มัน
ใส่พริกแกงใช่ไหมคะ
อ่า แกะมาเลย
คั่วกบกับพริกแกงให้เข้ากัน
ใส่ รสดีสักหน่อย
นี่ผงปรุงรส ใส่ผงปรุงรสนะคะ อันนี้คือ
ผงนัวครับ
ผงนัวอันนี้คือผงนัวค่ะ ใครชอบเยอะใส่เยอะนะคะ ใส่เยอะนัวเยอะค่ะ อืม ได้ที่นะคะจะมีฉุนนะคะ ฉุนและจามนิดๆถ้าไม่ฉุนไม่จามไม่อร่อยนะคะ
ประมาณ ยังไม่
ตอนนี้ก็จะใส่
หอยสักหน่อย
น้ำมันหอยนะคะ
ปลา
น้ำปลา หุยหอม หอมหอมหอม
ไม่ มันมันซื้อเหล้ามาให้กลมหนึ่ง เออ แต่ว่าเสียแดง ไม่รู้มัน ของผมมันเป็นแอร์รุ่นเก่านะ อ๋อมันเสียแล้วเหรอ เออนั่นแหละ บอก
ยี่หร่าจ้า
โอ้
โรยหน้าไป
เพราะ เตอร์เปิด อ่าอันนี้แล้ว
ยี่หร่าตบท้ายนะคะ
เก่าไปก่อนด้วย
ผัดเผ็ดก็จะใส่ใบยี่หร่านะคะ
เพราะว่า เพราะว่าผมบอก
เพิ่มความกลมกล่อม ชูรสนะคะ ถ้ามีกลิ่นยี่หร่าก็จะชูรสชาติมากยิ่งขึ้น
พอแห้ง
อืม ได้ที่แล้วนะคะ
ถ้าจะใช้แกแกมีความรู้เรื่องนี้แก
ทีนี้เราก็จะจัดจานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
กลิ่นฉุนขึ้นมาเลยนะคะ ได้ที่หรือยัง ถ้ายังก็เติมอีกนะคะ
ใส่น้ำปลาหน่อย
อืม ความเผ็ด ความเค็ม
เผ็ดได้
ความนัว
พอดี
แล้วแต่เราชอบนะคะ ปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราชอบค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เตรียมจัดจานค่ะ ถ้าไม่ฉุน ไม่ใช่ของแท้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราจัดจานนะคะ ผัดเผ็ดกบนะคะ อันนี้ จัดจานนะคะ ไหน ไหนโชว์หน่อยสิ เสร็จแล้วนะคะ
นี่
ผัดเผ็ดกบนะคะ